ร้านกาแฟนี้ไอเดียเหมือนเรา Best Time Coffee เลยค่ะ
เลือกเมล็ดของตัวเองเลือกระดับการคั่วของตัวเอง
อย่างว่าล่ะ Coffee Lover ก็
นั่นเห็นไหม
คิดอะไรเหมือนกัน
พี่ก็คั่ว
มีโรงคั่วกาแฟคั่วโชว์ให้ลูกค้าเห็นจริง คั่วกลางแบบเราด้วย แล้วก็ไว้ใช้ทั้งในร้านและจำหน่ายแบบปลีกส่ง
อืมมาแล้วคือ
ชูเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ
แชมป์
พร้อมเมล็ดนำเข้าจากหลายประเทศแหล่งดังของทั่วโลกนะคะ ก็เช่น South of America เอเชียก็ไทย สุมาตราเวียดนาม
พี่ก็ไป present แบบนี้แหละให้เขาชิม
นะคะ แล้วก็เอธิโอเปีย
อันนี้ตัวอะไรนะคะลูก
มีมุมเรียนรู้ให้ครบค่ะ
บลูเบอร์รี่
ทั้งวิดีโอให้ชม
ถ่ายคนสวยไว้ด้วย
ให้ดมกลิ่นนะคะ
เผื่อไปเปิดที่อเมริกากัน
มีให้ชิมด้วยนะคะ มีน้องมาสาธิต ก่อนเลือกเมล็ดกาแฟเพื่อออเดอร์นะคะ เลือกเมล็ดกาแฟได้ด้วย
นี่
จากนั้นจะดื่มที่ร้าน
smell so good
หรือซื้อเมล็ดกลับบ้านก็เลือกได้ค่ะ มีเครื่องดริปร้อนเย็นโชว์นะคะ ในแก้วแฟนตาซีสวยงามค่ะ จะนั่งที่บาร์ ดูแชมป์บาริสต้า แชมป์ลาเต้อาร์ต ทำกาแฟให้เราก็ได้ ซึ่งร้านนี้นะคะ
ชอบคอนเน็ก
มีแต่แชมป์ระดับประเทศไทยทั้งนั้นเลยค่ะ มาได้ทั้งครอบครัวค่ะ เพราะว่ามีทั้งอาหาร ขนมหวานนะคะ
อันนี้เป็น
เครื่องดื่มก็หลากหลาย Wi-Fi ก็แรง บริการก็เป็นเลิศค่ะ เป็นการบริการ ด้วยใจแบบคนไทยแท้ๆ บริการแบบไทย ครบวงจรแบบนี้ล่ะค่ะ ไอเดียร้านกาแฟที่คุณสามีของเรา
แชมป์กาแฟ <laughs> แชมป์บาริสต้ากาแฟ
อยากนำมาต่อยอดที่อเมริกา
แฟลตไวท์
เมนูกาแฟนะคะ ละลานตามาก
โอ้โหเยอะมาก
เลือกไม่ถูกก็จะมีแบบ Coffee Set ค่ะ
เอสเปรสโซ่เฟอร์เม
เป็นแก้วเล็ก ได้ชิมครบในชุดเดียว ก็ตรงกับใจเราตรงไอเดียเราอีกเช่นกันนะคะ
สดชื่น ที่อันนี้คั่วด้วยหั่นเมล็ดกาแฟด้วยนะ
วันนี้เราก็ออเดอร์เซตที่มี Flat White
เหมือนเราเลยเมล็ดกาแฟด้วย
เอสเปรสโซ่ Iconic และ Affogato นะคะ
แอฟโฟคาโดค่ะ
ในราคาเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ก่อนกลับค่ะ เราก็ได้แนะนำตัวกันไว้ เผื่อวันหนึ่งอยากมาลงทุนที่อเมริกา
ทานเป็นเซตเลยอย่างละนิดละหน่อยโอเคมากเลย
เราก็พร้อมเป็น partner นะคะ โรงคั่วกาแฟไทยในอเมริกา กาแฟไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ชื่นใจสดชื่นอืม อืม อืม
ตัวนี้จะเป็นเอ่อผลไม้หน้าร้อน
ค่ะ อือฮึ ผลไม้ อืม อ่า
ก็จะเป็น signature ของทางร้านค่ะ เป็นที่น้องใช้ค่ะ
อืม Signature
ใช่
Blend เหรอคะ หรือว่ายังไงคะ?
ใช่ค่ะ ก็คือเราจะผสมระหว่างบราซิล เมียนมา แล้วก็ไทยค่ะ
เมียนมาด้วยเหรอ?
ใช่
อ๋อ อืม อืม ทำอย่างงี้ อืม อืม